สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณย่าเซ็กซี่นิดหน่อยนะคะ อย่าว่ากันนะ มันร้อน <laughs> มันร้อนเพิ่งไปกระโดดน้ำมา ไปกระโดดน้ำมา วันนี้ไม่มีใครเลย ไม่มีลูก ไม่มีหลาน ไม่มีญาติ ไม่มี ปกติเสาร์อาทิตย์นี่จะไม่ว่าง แต่วันนี้ ปลอดคน คุณย่าก็เลย ลงไปว่ายน้ำ แล้วก็คุณปู่เขาก็ปูกระเบื้อง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างเนาะ สบายดีกันไหม เนาะ ร้อนมากเลย25 องศา 25 องศา ก็ ร้อนเอาเรื่องอะค่ะ 25 องศาที่นี่มันร้อนพอๆกับ 30 ที่บ้านเราเนาะ เพราะว่าอากาศมันแห้งที่นี่ อากาศมันแห้ง ก็เลยรู้สึกว่ามันจะร้อนมาก ก็หน้าร้อนเนาะ ชีวิต ก็ได้ยินข่าว ได้ดูข่าว ทางเมืองไทยเนาะ ก็รู้สึกเห็นใจนะคะ ที่คนที่ประสบ กับความเจ็บป่วย บางคนก็ติดโควิดมั่ง บางคนก็ หาโรงพยาบาลไม่ได้มั่ง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ มันไม่มีทีท่าว่ามันจะลดเลยเนาะ โควิดอ่ะ ก็ ดูข่าวแล้วก็ เห็นใจทางเมืองไทยเราเนาะ เพราะว่าสวีเดนที่นี่อ่ะ สวีเดนที่นี่เขาก็ไม่อะไรมากมายหรอก เพราะว่าประชากรเราน้อย ประชากรที่สวีเดนนี่ประมาณแค่ 10 ล้านคนเอง แต่ว่าประชากรที่เมืองไทยเรา 60-70 เนาะ 70 เกือบ 80 แล้วมั้งตอนนี้ ก็จะเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะคุมกันลำบากนะคะ จะคุมกันลำบาก เพราะว่าถ้าเกิดมันได้กระจายไปแล้ว แล้วเชื้อโรคมันไปทางอากาศนะเนาะ มันไม่ได้ว่าติดกันทาง มันติดง่ายอ่ะ มันติดง่าย มันติดทางอากาศ มันติดทาง สัมผัสอะค่ะ มันติดง่ายอะเนาะ ก็จะทำยังไงกัน ก็ได้แต่ภาวนาว่า ให้ทุกคนน่ะ ตอนนี้ก็ต้องให้อยู่ในความ ไม่มีสติกันนะคะ มีสติกัน พยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดอะเนาะ พยายามช่วยเหลือ ตัวเองให้ได้มากที่สุด อันไหนพึ่งตัวเองได้ก็พึ่งไปก่อนนะคะ อย่างคนที่ ตกงานคนที่อะไรเงี้ยก็ ให้ กลับบ้านเราเนาะกลับบ้านใครมี ที่นงที่นามีสวนมีอะไรก็กลับไปทำสวนทำอะไรกันก่อนปลูกอยู่ปลูกกินกันก่อนนะคะช่วงนี้ ก็ ต้องเอาตัวรอดก่อน ก็เห็นใจนะคะว่าเนี่ยแหละ โควิดเนี่ยมันทำให้เราเรียนรู้ในการที่จะใช้ชีวิต ในรูปแบบใหม่เพราะว่า ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยชีวิตของเราชีวิตของคนเราอ่ะมันจะไม่เหมือนเมื่อสมัยเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย เราก็ต้องปรับเปลี่ยน ให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้นะคะ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะมียารักษาโรคนี้ให้ได้เนาะ เราก็มันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ มียามา ได้ไหม แม้กระทั่งวัคซีนที่ ฉีดกันตอนนี้ก็คือ ก็ยังไม่ได้เต็ม 100% นะคะ คนที่ได้รับวัคซีนแล้ว ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะติดโควิดได้ด้วยซึ่งอันเนี้ย มันน่ากลัวนะคะ เพราะ คนเราตอนนี้คือตามไม่ทันโรคอะโรคเข้าไปก่อนแล้วอะ เขานำหน้าเราไปก่อนแล้วอะ เก่งกว่าเรา ประมาณว่าเขาเก่งกว่าเราอะ เราจะต้อง สู้อะสู้กับโรคให้ได้หาวิธีทางแก้ไขให้ได้อะไรเงี้ย สำคัญที่สุดก็คือจะต้องทำให้ร่างกายของเราอะแข็งแรง เชื้อโรคมันจะได้ไม่ เข้ามาใกล้เนาะถ้าเกิดว่าร่างกายข้างในเราอ่อนแอหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เชื้อโรคเข้ามาแล้วมันก็จะง่ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอาหารการกินก็ต้องระวัง กินแต่ของให้มีประโยชน์อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ให้ผ่านตรงนี้ไปได้ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะ ผ่านไปได้เนาะ ก็ต้องสู้ๆกันไปค่ะให้กำลังใจกันไป เราเห็นคนทางเมืองไทยก็มีการด่าทอกันอะไร มันไม่ใช่ การแก้ปัญหาค่ะการแก้ปัญหาคือมันจะต้อง ช่วยกันนะคะอันไหนที่ไม่ดีอันไหนสมควรก็คือต้องแนะนำแก้ไขกันไปอะค่ะด่าทอกันอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์อะมันมีแต่จะทำให้ บาดหมางใจกันแล้วก็เป็นศัตรูกันอะไรเงี้ยแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายแบ่ง อะไรเงี้ยค่ะมันไม่ดีเนาะ คนเราก็โตๆกันแล้วสุดท้ายตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอก ก็ต้อง ใช้สติอ่ะ ใช้สติในการคุยกันในการ แก้ปัญหาช่วยกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ ว่ามึงผิดกูถูกอะไรเงี้ยมัน ไม่ใช่เรื่องอ่ะ มันไม่ใช่แนวทางแก้ปัญหาที่ดี การแก้ปัญหาที่ดีก็คือต้องร่วมมือร่วมใจกันอันไหนที่มันจะเป็นไปได้เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ ทุกคนอะไรเงี้ยเราก็ต้องปฏิบัติตามตรงนั้นนะคะ ก็ เนาะ สู้ๆกันไปนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะพาเดินไปดู สวนข้างในนะคะตอนนี้มะเขือเทศก็ กำลังจะเริ่มสุกแล้วค่ะได้กินหลายลูกแล้ว ปลูกอยู่ปลูกกินนะคะช่วยกันอยู่เมืองไทยแล้วก็ปลูกอยู่ปลูกกินอยากกินอะไรก็ปลูกไป กินไป มันไม่มีอะไรหรอกค่ะชีวิตอะ อาหาร ที่อยู่ ยารักษาโรค เนี่ยสำคัญต้องมี ต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ค่ะ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ จากต่างแดน คิดถึงเมืองไทยก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับ ก็ให้ทุกอย่าง มันไปในทางที่ดี ให้มันผ่อนปรนไปในทางที่ดีก่อนแล้วก็ คุณย่าก็คิดถึงสวนอินทรีย์ปลูกกับย่า ก็วางแพลนกันเนาะก็อยากจะกลับไปเมืองไทย เร็วๆนี้ค่ะขอให้ทุกอย่างอะไรมัน ผ่อนปรนผ่อนเบาไปเนาะ โรคภัยอะไรต่างๆ ก็สู้ๆกันไปนะคะ Ska du börja? คุณปู่เขาจะปูกระเบื้องรอบสระ คุณย่าจะว่ายน้ำ
Ja. Nu ska vi lägga klinkers.
Det bara börjar.
Va?
Det bara börjar. Oj, oj.
ทำเอง เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย จ้างเขาก็แพงแพงแพงมาก เลยต้องทำเองนะคะ สวยไม่สวยก็ ไม่เป็นไรเพราะบ้านเราเองเนาะ Är du professional? ฮะ Är du professional?
Ja, jag är professional.
คุณปู่ปูกระเบื้องคุณย่าจะไปว่ายน้ำแล้วเด้อ ไปว่ายน้ำเด้อ
Men så.
ค่ะก็ คุณย่าก็ได้อันนี้มานะคะลูกไอ้เนี่ย Rödbär ก็เลยเอามาเก็บเอาก้านมันออก นี่ค่ะ คุณย่าก็ใส่ช่องฟรีซ เอาไว้ปั่นน้ำผลไม้กินตอนเช้านะคะ ก็จะมีอันนี้ก็เรียกว่า körsbär เป็นลูกใหญ่ๆหน่อย มันฝรั่งคุณย่า อร่อยอร่อย คุณปู่ก็ชิมไปแล้วหม้อหนึ่ง รสชาติอร่อยมากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม ในโรงปลูกผักนะคะ ไปดูมะเขือเทศกัน ก็พอได้กินอยู่มะเขือเทศปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ดูแอปเปิล แอปเปิลดก ดกมากเลย ต้นโน้นยิ่งดก นี่ค่ะมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ดกอยู่นะมะเขือเทศ พันธุ์ไอ้นี่ค่ะ พันธุ์ ก็เรียกพันธุ์อะไร เนี่ย ก็ได้หลายลูกอยู่ เก็บไปแล้วเก็บกินไปแล้ว 5-6 ลูก มีหลายพันธุ์นะคะในโรงเนี่ย มีทั้งลูกเล็กและลูกใหญ่ ลูกเล็กก็มีลูกใหญ่ก็มี มีพันธุ์ลูกสีน้ำตาลก็มี เดี๋ยว ก็ดกอยู่นะพอได้กินอยู่ นี่ เขาสุกแล้วเนี่ยเป็นสีน้ำตาล รสชาติก็ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็อร่อยอยู่ พอได้กินอยู่นะ ก็ จะพาออกมาดู แอปเปิลโอ้ยดกมากๆเลย ดูแอปเปิล เป็นพุ่มเป็นพวง ปกติเขาจะให้ตัดออกนะคะ จะให้ตัดออก เขาจะเอาไว้ ลูกเดียว แต่ <laughs> คุณย่าก็เสียดายเนาะ เอาไว้มันหมดนี่แหละ มันลูกเล็กก็ช่างมัน <laughs> ลูกเล็กก็ ไม่เป็นไร ปลอดสารนะคะ นี่ดอกบานชื่นนี่ สวย ดอกบานชื่น กลีบซ้อนกันสวยจ้ะ สีส้มอ่อนๆแล้วก็ส้มเข้มอยู่ในดอกเดียวกัน ดูองุ่นคุณย่านะคะ โอ้ <laughs> องุ่นดกมากปีนี้ ดู ดกสุดๆเลยอ่ะโอ้ <laughs> ดกสุดๆเลยปีนี้ เป็นพุ่มเป็นพวงลงไปหน่อย ค่ะ นี่นะคะผลของการปลูกอยู่ปลูกกินเนาะ ก็ได้กินแบบนี้แหละ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆ อันนี้ก็ลูกอะไรไม่รู้ ฟักทองหรืออะไรก็ไม่รู้ฟักทองน่าจะเป็นฟักทอง ติดลูกอยู่ เดี๋ยว ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณค่ะ จากสวนอินทรีย์ปลูกกับย่าที่สวีเดนนะคะขอบคุณค่ะ